ถ้าเราเล่าให้คุณฟังว่าประโยคหนึ่งซึ่งฟังดูแทบเป็นไปไม่ได้ กลับทำให้หลายประเทศต้องหันมามองแผนที่โลกใหม่อีกครั้ง คุณอาจคิดว่านี่เป็นเพียงเกมคำพูดหรือการยั่วทางการเมืองธรรมดา แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่เรื่องของกรีนแลนด์เพียงแห่งเดียว รวมถึงไม่ใช่เรื่องความขัดแย้ง ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐแบบตัวต่อตัวด้วยซ้ำ ประโยคที่ดูเหมือนไม่มีวันเกิดขึ้นจริงนั้น ได้บังคับให้ระบบระหว่างประเทศต้องขยับตัว และเผยให้เห็นว่าโลกกำลังกลับเข้าสู่ยุคที่การแข่งขันของมหาอำนาจไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยรถถังหรือกองทัพ แต่เริ่มจากภาษา วิธีการพูด และกรอบความคิดที่ทำให้บางสิ่ง พูดได้มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อการแข่งขันระดับมหาอำนาจหวนกลับมา แม้แต่ดินแดนของประเทศเล็กหรือพันธมิตร ก็อาจกลายเป็นตัวแปรที่ถูกหยิบขึ้นมา คำนวณใหม่ เราไม่ได้ชวนคุณมาฟังข่าว หรือมาตื่นเต้นกับถ้อยคำยั่วอารมณ์ แต่ชวนให้คุณมองว่านี่คือบททดสอบของระเบียบโลกยุคปัจจุบัน จากประโยคเดียวที่เหมือนเป็นไปไม่ได้ มันกำลังกลายเป็นคำถามว่า โลกจะรับมือกับอาวุธรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า ภาษาแห่งอำนาจอย่างไร ลองเขียนความเห็นของคุณไว้ แลกเปลี่ยนกัน และถ้าคุณสนใจการวิเคราะห์โลกในมุมที่เย็นและเป็นระบบ กดติดตามไว้ได้ เพราะจากจุดนี้ เราจะเริ่มแกะโครงสร้างอำนาจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดที่กำลังเขยากระดานการเมืองโลกอยู่ตอนนี้ เมื่อพิจารณาอย่างเป็นระบบ สิ่งที่เรากำลังเห็น ไม่ใช่ความพยายามยึดครองดินแดน แต่เป็นการโจมตีในระดับความชอบธรรมของระเบียบโลก คำพูดที่ถูกปล่อยออกมา ไม่ได้มีเป้าหมายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทันที หากแต่ทำหน้าที่ขยากรอบความคิดว่ามีอะไร พูดได้และพูดไม่ได้ ในเวทีระหว่างประเทศ สงครามในศตวรรษนี้จึงไม่ได้จำกัดอยู่ที่รถถัง ขีปนาวุธ หรือกำลังพล แต่ขยายไปสู่การต่อสู้เพื่อครอบครองความหมาย เมื่อมหาอำนาจใช้โครงสร้างประโยคแบบถ้าก็อาจ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การคาดการณ์ธรรมดา แต่คือการค่อยๆ ขยายขอบเขตการยอมรับของโลกทำให้แนวคิดที่เคยถูกมองว่าเกินเลย กลายเป็นสิ่งที่ถกเถียงได้อย่างจริงจัง การเคลื่อนไหวเช่นนี้มีพลัง เพราะมันไม่ต้องการชัยชนะในสนามรบ แต่อาศัยการเปลี่ยนทัศนคติของผู้ฟัง เมื่อกรอบการสนทนาเปลี่ยน ความชอบธรรมของฝ่ายที่เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุด ก็เริ่มสั่นคลอน และนี่คือแก่นของ narrative warfare ที่คำพูดทำหน้าที่เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ ใครก็ตามที่กำหนดวิธีการเล่าเรื่องได้ ย่อมกำหนดทิศทางการรับรู้ของโลกได้ในระดับหนึ่ง ภูมิรัฐศาสตร์ในวันนี้จึงเริ่มต้นจากภาษา ไม่ใช่จากการเคลื่อนกำลัง และการควบคุมความหมายอาจสร้างผลลัพธ์ได้ยาวนานกว่าการควบคุมพื้นที่จริง จากจุดนี้เราจำเป็นต้องขยับมองต่อว่าทำไมพื้นที่อย่างกรีนแลนด์จึงถูกเลือกให้เป็นเวทีของการต่อสู้เชิงวาทกรรม และมันถูกวางตำแหน่งอย่างไรในโครงสร้างการแข่งขันระดับโลกที่กว้างกว่านั้น หากเรายังมองกรีนแลนด์ในฐานะดินแดนที่มีประชากรน้อย และปกคลุมด้วยน้ำแข็ง เราจะอ่านเกมนี้ผิดตั้งแต่ต้น ในกรอบภูมิรัฐศาสตร์ กรีนแลนด์ไม่ได้ถูกประเมินในฐานะประเทศ แต่ถูกวางตำแหน่งเป็นโครงสร้างเชิงยุทธศาสตร์ มันคือจุดทหารที่สามารถรองรับระบบเตือนภัยล่วงหน้า และการควบคุมการเคลื่อนไหวข้ามทวีป เป็นโหนที่เชื่อมอเมริกาเหนือกับยุโรป และเป็นตำแหน่งที่สามารถกำหนดจังหวะในพื้นที่อาร์กติกได้ในระยะยาว ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้น้ำแข็งละลาย เส้นทางเดินเรือใหม่ที่เคยถูกปิดตายกำลังเปิดขึ้น อาร์กติกจึงไม่ใช่พื้นที่ชายขอบอีกต่อไป แต่กลายเป็นทางลัดเชิงยุทธศาสตร์ที่ลดต้นทุน และเวลาในการขนส่งระหว่างเอเชีย ยุโรป และอเมริกาเหนือ ใครก็ตามที่สามารถควบคุมหรือมีอิทธิพลเหนือเส้นทางเหล่านี้ ย่อมได้เปรียบทั้งทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงในอนาคต ใต้ผืนน้ำแข็งยังมีทรัพยากรจำนวนมาก ตั้งแต่พลังงานไปจนถึงแร่หายากที่เป็นหัวใจของเทคโนโลยีสมัยใหม่ สิ่งเหล่านี้ทำให้อาร์กติกกลายเป็นพื้นที่ที่มหาอำนาจไม่อาจเพิกเฉย และกรีนแลนด์คือจุดที่การแข่งขันนั้นปรากฏชัดที่สุด การถูกพูดถึงของกรีนแลนด์ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่สะท้อนว่าการแข่งขันเชิงโครงสร้างได้เคลื่อนมาถึงพื้นที่นี้แล้ว ใครควบคุมอาร์กติกได้ ย่อมกำหนดความได้เปรียบในระยะยาวได้มากกว่า และกรีนแลนด์ไม่ใช่กรณีพิเศษ หากแต่เป็นสัญญาณแรกของสนามแข่งขันใหม่ จากตรงนี้ เราจำเป็นต้องมองต่อไปว่าเมื่อพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ ถูกดึงเข้าสู่เกมอำนาจ ความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจ และกติกาที่เคยใช้จะถูกทดสอบอย่างไร ในระดับที่ลึกกว่านี้ หากมองการเมืองโลกในภาพยาว จะเห็นว่าพื้นที่ของการแข่งขันอำนาจไม่ได้หยุดนิ่ง แต่เคลื่อนย้ายตามเงื่อนไขของยุคสมัย จากตะวันออกกลางที่เคยเป็นศูนย์กลางพลังงานและความขัดแย้ง มาสู่ยุโรปตะวันออก ซึ่งกลายเป็นแนวปะทะด้านความมั่นคง และในวันนี้ แรงกดดันกำลังไหลขึ้นสู่พื้นที่ที่เคยถูกมองว่าเป็นช่องว่าง ทางภูมิรัฐศาสตร์ นั่นคืออาร์กติก การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดจากอุดมการณ์แต่เกิดจากโครงสร้างใหม่ของเศรษฐกิจ การทหาร และภูมิอากาศ เมื่อพื้นที่เปลี่ยนผู้เล่นหลักยังคงเป็นมหาอำนาจเดิม แต่บทบาทและวิธีการแตกต่างกันอย่างชัดเจน สหรัฐเข้ามาในอาร์กติกด้วยเป้าหมายการรักษาระเบียบเดิม และเครือข่ายพันธมิตร มองพื้นที่นี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบความมั่นคงร่วม รัสเซียใช้ความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์และชายฝั่งที่ยาวในอาร์กติก เพื่อยืนยันอิทธิพลและความมั่นคงโดยตรง ขณะที่จีน แม้ไม่ใช่ประเทศอาร์กติก ก็เลือกวางตำแหน่งตนเองผ่านการลงทุนระยะยาว โครงสร้างพื้นฐาน และความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การปรากฏตัวของทั้งสามไม่ได้หมายถึงการปะทะทันที แต่สะท้อนว่าพื้นที่นี้กำลังถูกนิยามใหม่ เมื่ออาร์กติกไม่ใช่ พื้นที่ว่างอีกต่อไป กติกาที่เคยใช้ในภูมิภาคอื่นย่อมไม่สามารถนำมาใช้ตรงๆได้ การแข่งขันในพื้นที่ใหม่ มาพร้อมรูปแบบใหม่ของการถ่วงดุลและความเสี่ยง นี่คือเหตุผลที่อาร์กติกกลายเป็นสนามของรอบการแข่งขันถัดไป ไม่ใช่เพราะใครต้องการความขัดแย้ง แต่เพราะโครงสร้างของโลกกำลังผลักให้พื้นที่นี้มีความหมายเชิงอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อสนามแข่งขันเปลี่ยนไปคำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่าใครจะได้เปรียบในระยะสั้น แต่คือระบบระหว่างประเทศจะปรับกติกาอย่างไรเพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นในระยะยาว ซึ่งนำไปสู่การพิจารณาบทบาทของผู้ที่อ้างตนเป็นผู้ค้ำจุนระเบียบโลกต่อไป ประเด็นที่ควรถูกจับตาในบริบทนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมีความตั้งใจจะยึดครองดินแดนจริงหรือไม่ แต่อยู่ที่กระบวนการทำให้การพูดถึงดินแดนของผู้อื่นกลายเป็นเรื่องปกติ เมื่อถ้อยคำเชิงสมมุติถูกใช้ซ้ำๆ โดยผู้ที่อ้างตนว่าเป็นผู้พิทักษ์ระเบียบโลก สิ่งที่ถูกบ่อนเซาะไม่ใช่เส้นเขตแดนบนแผนที่ แต่คือฐานความชอบธรรมที่ระบบระหว่างประเทศ พึ่งพาอยู่มาโดยตลอด moral high ground ไม่ได้สูญหายจากการกระทำเพียงครั้งเดียว แต่มันค่อยๆเลือนหายไป เมื่อภาษาที่ใช้เริ่มขัดกับหลักการที่ตนเองเคยยืนยัน การเปิดพื้นที่ให้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงอธิปไตยของผู้อื่น แม้ในเชิงวาทกรรม ก็สร้างช่องให้ฝ่ายตรงข้ามนำตรรกะเดียวกันมาใช้ตอบโต้ และเมื่อทุกฝ่ายเริ่มอ้างเหตุผลแบบเดียวกัน เส้นแบ่งระหว่างผู้รักษากติกากับผู้ท้าทายกติกาจะไม่ชัดเจนอีกต่อไป ระเบียบโลกจึงไม่พังลงเพราะการตัดสินใจที่รุนแรงในทันที แต่เพราะการยอมรับถ้อยคำที่ค่อยๆทำให้สิ่งที่เคยผิดกลายเป็นสิ่งที่ถกเถียงได้ ในสภาพเช่นนี้ ระบบจะเปราะบางต่อการถูกโต้กลับทางวาทกรรมมากขึ้น เพราะความชอบธรรมไม่สามารถอ้างได้ฝ่ายเดียว เมื่อภาษาเริ่มย้อนศรกลับมาทำงานกับผู้ที่เคยใช้ มันเป็นเครื่องมือ นั่นคือสัญญาณว่าผู้ค้ำจุนระเบียบกำลังเผชิญกับผลสะท้อนจากการกระทำของตนเอง และจากจุดนี้คำถามสำคัญจึงไม่ใช่เพียงว่าใครพูดถูกหรือผิด แต่คือโลกจะปล่อยให้การกัดกร่อนเชิงภาษานี้ดำเนินต่อไปจนกระทบโครงสร้างระยะยาวหรือไม่ ซึ่งนำไปสู่ความจำเป็นในการมองผลลัพธ์ที่ลึกกว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้า และประเมินว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในวิธีพูด อาจสร้างต้นทุนเชิงระบบที่ใหญ่กว่าที่คาดไว้เพียงใด เมื่อถ้อยคำของมหาอำนาจเริ่มพูดถึงการทำประชามติ การเปลี่ยนขั้ว หรือสิทธิในการเลือกอนาคตของตนเองของดินแดนขนาดเล็ก สิ่งที่ดูเหมือนเป็นภาษาของประชาธิปไตย กลับแฝงตรรกะของอำนาจอย่างชัดเจน เพราะคำเหล่านี้ไม่ได้ถูกใช้ในบริบทที่ทุกฝ่ายมีอำนาจต่อรองเท่าเทียมกัน แต่ถูกหยิบมาใช้โดยผู้ที่มีอิทธิพลทางทหาร เศรษฐกิจ และการเมืองเหนือกว่า เมื่อถ้อยคำลักษณะนี้ถูกทำให้คุ้นชิน ระบบระหว่างประเทศจะค่อยๆ เปลี่ยนจากการยึดหลักอธิปไตย ไปสู่การยอมรับว่าดินแดนบางแห่ง สามารถถูกพูดถึงราวกับเป็นตัวแปรในสมการเชิงยุทธศาสตร์ได้ ประเทศเล็กจึงไม่ถูกมองในฐานะผู้มีสิทธิ์กำหนดชะตาเท่าเทียม แต่ถูกลดบทบาทเป็นพื้นที่ที่มหาอำนาจถกเถียงกันว่าจะจัดวางอย่างไรให้เหมาะกับผลประโยชน์ของตน ความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าประโยคเหล่านี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพรมแดนในทันทีหรือไม่ แต่อยู่ที่การบ่อนเซาะกติกาสากลผ่านภาษา เมื่อการพูดถึงการโหดตะ หรือการเปลี่ยนฝ่ายของดินแดนผู้อื่นถูกทำให้เป็นเรื่องที่ถกเถียงได้ โดยไม่ถูกตั้งคำถามอย่างหนัก หลักการพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศจะค่อยๆอ่อนแรงลง โดยไม่ต้องมีรถถังหรือทหารแม้แต่นายเดียว เส้นแบ่งระหว่างการเคารพอธิปไตยกับการแทรกแซงจะเลือนราง และเปิดช่องให้มหาอำนาจอื่น ใช้กรอบเหตุผลเดียวกัน อ้างความเจ้งตั้งให้กับการกระทำของตนในอนาคต ในระยะยาว การทำให้ภาษาของอำนาจกลายเป็นเรื่องปกติ จะเปลี่ยนวิธีที่โลกประเมินความชอบธรรม จากการดูที่กติกา ไปสู่การดูว่าใครมีน้ำหนักมากพอ จะกำหนดกรอบการสนทนาได้ ประเทศเล็กจะเผชิญกับความไม่แน่นอนสูงขึ้น เพราะสถานะของตนสามารถถูกตั้งคำถามได้ทุกครั้ง ที่ผลประโยชน์ของผู้เล่นรายใหญ่เปลี่ยนไป และระบบระหว่างประเทศจะค่อยๆ กลายเป็นพื้นที่ที่กติกาถูกตีความตามดุลอำนาจมากกว่าหลักการ ถ้อยคำอาจไม่เปลี่ยนแผนที่โลกในวันนี้ แต่ถ้อยคำเหล่านั้นกำลังกำหนดว่าโลกจะยอมรับอะไรได้ในวันข้างหน้า และเมื่อสิ่งที่เคยรับไม่ได้ถูกทำให้คุ้นเคยคำถามต่อไปย่อมไม่ใช่ว่าใครพูดแรงเกินไป แต่คือระบบจะรับมือกับผลสะสมของการกัดกร่อนเชิงภาษาเหล่านี้อย่างไร ซึ่งนำเราไปสู่การพิจารณาผลลัพธ์ระยะยาวของการแข่งขันอำนาจในโลกที่ภาษากลายเป็นอาวุธสำคัญ ไม่แพ้กำลังทางทหาร เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดอย่างไม่เลือกข้าง เราควรยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเหตุการณ์โดดเดี่ยว หรือกระแสข่าวชั่วคราว แต่มันคือส่วนหนึ่งของแนวโน้มระยะยาวที่กำลังก่อตัวอย่างชัดเจน นั่นคือการกลับมาของการแข่งขันเชิงอำนาจระหว่างมหาอำนาจในพื้นที่ใหม่ๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่นอกสายตากรีนแลนด์ จึงไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย และก็ไม่ใช่กรณีพิเศษ แต่มันเป็นสัญญาณล่วงหน้าว่าพื้นที่อย่างอาร์กติกกำลังถูกดึงเข้าสู่สมการทางการเมืองโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้อุณหภูมิจะยังต่ำ แต่แรงเสียดทานทางภูมิรัฐศาสตร์กำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตเรามีแนวโน้มจะเห็นชื่อกรีนแลนด์กลับมาอยู่ในบทสนทนาระดับนานาชาติอีกครั้ง ไม่ว่าจะในบริบทของความมั่นคง เส้นทางการค้า หรือทรัพยากรที่ยังไม่ถูกใช้ และเมื่อการแข่งขันขยับเข้าสู่พื้นที่เช่นนี้คำถามสำคัญจะไม่ใช่แค่เรื่องใครได้เปรียบ แต่คือกติกาที่โลกใช้ควบคุมการแข่งขันนั้นยังมีพลังมากพอหรือไม่ โลกจะเลือกจัดการแรงปะทะเหล่านี้ผ่านกรอบกฎหมาย ความร่วมมือ และสถาบันระหว่างประเทศ หรือจะปล่อยให้ดุลอำนาจและความแข็งแกร่ง เป็นตัวตัดสินทิศทาง ตรงนี้เองที่เราอยากชวนคุณคิดต่อว่า ในโลกที่การแข่งขันขยายไปสู่พื้นที่ใหม่อย่างอาร์กติก คุณคิดว่าระบบกติกาสากลยังสามารถควบคุมเกมนี้ได้จริงหรือไม่ หรือสุดท้ายแล้ว โลกจะกลับไปสู่ตรรกะของพลังเป็นหลัก มุมมองของคุณต่อคำถามนี้คืออะไร ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ และถ้าคุณเห็นว่าการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ ช่วยให้เข้าใจโลกมากกว่าพาดหัวข่าว อย่าลืมแชร์ให้คนที่สนใจภูมิรัฐศาสตร์ได้ฟังร่วมกัน และติดตามเราไว้ เพื่อจะได้มองเกมอำนาจโลกไปพร้อมกันในตอนต่อๆ ไป เพราะคำถามสำคัญไม่ใช่ว่าใครจะได้กรีนแลนด์ แต่คือโลกจะรับมือกับการแข่งขันรูปแบบใหม่นี้อย่างไร